20 นาทีสุดท้ายนะคะ หนังเนี่ยก็ดันพลิกหลายตลบมาเป็นแอคชั่นค่ะ ที่มีทั้งความแปลกและความสยดสยอง แล้วก็ดันทะลึ่งทำออกมาซะดีซะด้วยอะค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเจขวัญช่อง Lemonseed ค่ะ วันนี้ค่ะจะมารีวิวภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Malignant ชั่วโคตรร้าย
I'm seeing murders as they're happening. Hello? He says his name is Gabriel. Whatever it was, it's coming from me.
ก็เป็นหนังแนวสยองขวัญนะคะ ที่กระแสเนี่ยค่อนข้างจะเงียบในบ้านเราค่ะ กำกับโดยเจมส์ วานค่ะ เจ้าพ่อหนังผีบล็อกมาสเตอร์ที่มีผลงานโดดเด่นมาแล้วมากมายหลายเรื่อง อย่างเรื่อง Saw Insidious The Conjuring หนังเรื่อง Malignant นะคะก็มีความน่าสนใจเพิ่มไปอีกค่ะ เมื่อเจมส์ วานเนี่ยต้องการที่จะสร้างสรรค์ผลงานเรื่องนี้ให้ดูแตกต่างไปจากหนังเรื่องเดิมๆที่เคยทำมาค่ะ หรือนี่นะคะอาจจะเป็นอีกหนึ่งจักรวาลหนึ่งของเจมส์ วานก็เป็นได้นะคะ หนังนะคะมีความยาวทั้งหมด 1 ชั่วโมง 51 นาทีค่ะ แล้วก็ตอนนี้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์เรียบร้อยแล้วค่ะ Malignant ค่ะก็เป็นเรื่องราวของแมดิสันหรือแมดดี้นะคะที่กำลังตั้งครรภ์กับเดเร็ก เดเร็กนะคะก็เป็นสามีของเธอที่มีอาการติดเหล้านะคะเขาเนี่ยตั้งใจที่จะเลิกเหล้าค่ะ จนทำให้เขาเนี่ยมีเอฟเฟกต์โดยการที่มีอารมณ์หงุดหงิด เดเร็กค่ะก็โมโหร้ายค่ะไปเผลอทำร้ายร่างกายของแมดิสันค่ะทำให้หัวของเธอเนี่ยไปกระแทกอย่างแรง แต่แล้วค่ะในคืนนั้นเนี่ยเดเร็กก็ถูกฆ่าค่ะ ส่วนเธอเนี่ยก็ได้รับอุบัติเหตุจนเข้าโรงพยาบาล เมื่อเธอฟื้นขึ้นมานะคะ เธอก็ได้พบเจอกับน้องสาวของเธอซิดนีย์ค่ะ ซิดนีย์นะคะบอกว่ามีคนเข้าไปงัดแล้วก็ทำร้ายร่างกายเธอนะคะ แล้วก็ได้รู้ตัวเองเนี่ยว่าเธอเนี่ยสูญเสียลูกหรือเกิดอาการแท้งไปเรียบร้อยแล้วค่ะ นักสืบนะคะเดส KOR Shaw ค่ะ ก็ได้ตรวจสอบและพบว่าไม่มีคนงัดเข้าบ้านเธอนะคะ น่าจะเป็นฝีมือของคนรู้จักมากกว่า และเมื่อเธอกลับบ้านเธอก็รู้สึกว่าเหมือนมีใครบางคนอยู่ในบ้าน และเธอก็เห็นมันฆ่าคนค่ะ ในที่สุดเธอก็ได้รู้ว่ามันคือเกรเบียล เกรเบียลคือใครกันแน่นะคะ ใครอยากรู้เนี่ยต้องไปดูกันกับเรื่อง Malignant ค่ะ สำหรับความรู้สึกนะคะ หลังจากที่เจได้รับชมภาพยนตร์เรื่องนี้จบนะคะ เจโคตรชอบอ่ะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำออกมาได้แบบประทับจิตประทับใจเจจริงๆนะคะ โดยหนังเรื่องนี้ค่ะ มันมีทั้งความน่ากลัว ความสยดสยองแบบเลือดกระฉูด ถือว่า ทำได้ถึงใจคอหนังสายโหดแบบเจจริงๆเลยค่ะ James Wan ค่ะ ก็ยังคงลายเส้นเดิมไว้อยู่นะคะ นั่นก็คือการเล่นกับบรรยากาศของหนัง ด้วยการหลอกผีตามสไตล์ที่เราคุ้นเคยกันจากหนังเรื่อง The Conjuring นะคะ หรือ Insidious นะ จากนั้นนะคะ หนังก็จะเปลี่ยนแนวค่ะ มาทางสยองขวัญที่โคตรลุ้นระทึก พร้อมกับการเดินเรื่องที่ชวนให้เราสงสัยอยู่ตลอดเวลาเลยว่า เจ้าตัวร้ายนั่นน่ะ มันคืออะไรและมันคือใคร ก่อนที่ 20 นาทีสุดท้ายนะคะ หนังเนี่ยก็ดันพลิกหลายตลบมาเป็นแอคชั่นค่ะ ที่มีทั้งความแปลกและความสยดสยอง แล้วก็ดันทะลึ่งทำออกมาซะดีซะด้วยอะค่ะ สับขาหลอกเจ๊แบบคาดเดาไม่ถูกเลย กลายเป็นอีก feeling หนึ่งนะคะ ที่โคตรแตกต่างจากตอนต้นเรื่องนะคะ ของเรื่องนี้เลย ที่ทำให้เจ๊เนี่ยร้องว้าวเลยอะ คือเจว่าสิ่งที่หนังเล่าอะนะ มันเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แต่ว่ามัน balance ทุกอย่างได้แบบพอดี เหมือนเราได้ดูหนังหลายเรื่องในเรื่องเดียวกัน หูมันเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอะค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เจชอบนั่นคือการดีไซน์ของตัวประหลาดอย่างเกรเบียลค่ะ ที่ทำออกมาได้แบบแปลกแล้วก็น่าสนใจมาก ช่วงต้นของหนังค่ะ เราจะยังไม่เห็นเจ้าตัวเกรเบียลแบบชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ก็จะเน้นไปทางการใช้เงาดำค่ะ ที่ทำให้เห็นแค่ร่างๆนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยเกิดความสงสัยค่ะ ก่อนที่หนังเนี่ยจะไต่ระดับถึงความชัดเจนโดยการค่อยๆเปิดเผยรูปร่างที่แท้จริงนะคะ ว่าเป็นผู้ชายที่สวมแจ็คเก็ตสีดำ ถุงมือสีดำ แล้วก็มากับอุปกรณ์มีดนะคะ ที่เขาทำขึ้นเอง แล้วก็เขาเนี่ยจะมีพลังบางอย่างนะคะ นั่นคือพลังที่สามารถควบคุมการสื่อสารด้วยรอบตัว แล้วก็การเคลื่อนที่เนี่ยโคตรเจ๋งเลย เป็นการเคลื่อนที่ที่มันดูผิดธรรมชาตินะคะ ลักษณะเนี่ยก็จะเหมือนคนเดินถอยหลังอยู่ตลอดเวลาค่ะ มันเจ๋งสุดนะ เมื่อมาใส่ในฉากบู๊ ฉากไล่ล่าตอนท้ายเรื่องนะคะ เจ๊ขอบอกเลยว่าเลือดสาดทะลุจอค่ะ มันดูแบบบ้าคลั่งแบบสุดขีดอะนะถือว่าเป็นฉากที่โคตรเด็ดอะแล้วก็ทำออกมาได้แหวกแนวแบบสุดๆ ถือว่าฉากไคลแม็กซ์ช่วงสุดท้ายนะคะ ทุกคนเนี่ยจะต้องจดจำฉากนี้ไปตลอดปี 2021 แน่นอนค่ะ Malignant ค่ะ นอกจากจะสาดของความหลอนความสยองขวัญใส่คนดูอย่างเจ๊แล้วนะคะ ที่โดดเด่นอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือ การใช้เทคนิคมุมกล้องแบบหนังแอคชั่นมาใส่ในหนังสยองขวัญเรื่องนี้ค่ะ โดยการหมุนกล้องนะคะก็จะหมุนเป็นแบบวงกลมแบบรวดเร็วนะคะ การใช้มุมภาพด้านสูงเพื่อให้เห็นโครงสร้างของตัวอาคารนะคะ หรือว่าการใช้มุมกล้องบุคคลที่1ค่ะ เพื่อเป็นการเร้าอารมณ์คนดูอย่างเราเนี่ยให้เข้าไปในบรรยากาศของหนังได้อย่างทันทีค่ะ ในด้านของทางภาพโทนสีดนตรีประกอบนะคะ ก็ใช้แสงได้แบบดูประณีตแบบสุดๆ แถมยังมีกลิ่นอายแบบแฟนตาซีเหนือธรรมชาติที่หนังใส่เข้ามาได้อย่างลงตัว อย่างฉากที่เราจะเห็นนะคะ นั่นก็คือการเปลี่ยนฉากสถานที่จากสถานที่หนึ่งไปยังอีกสถานที่หนึ่งนะคะ อย่างที่เราได้เห็นในตัวอย่างหนัง ถือว่าเอฟเฟกต์เนี่ยทำออกมาได้ดีมากเลยค่ะ ลูกเล่นที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เจมส์ วานเนี่ยยังคงทิ้งลายเซ็นของตัวเองไว้ตลอดเลยนะคะ นั่นคือการ build up ค่ะ จังหวะการหลอกที่ทำออกมาได้เนียนจนเราคาดไม่ได้อะค่ะ มันเป็นการหลอกแบบบิวขึ้นมานะคะ ทั้งเสียงทั้งบรรยากาศหรือว่าสถานที่ของตัวละครค่ะ จนทำให้เราคิดว่ามันมีผีโผล่มาแน่ๆแต่มันก็อาจจะปล่อยทิ้งไปนะคะ แล้วก็ตัดกลับมาเป็นอีกสถานที่หนึ่งแล้วโผล่ขึ้นเลยอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งมันมีอยู่หลายช็อตมากค่ะในหนัง คือการเล่นหลายจังหวะในการหลอกอะที่เจยอมรับเลยว่า บางทีเนี่ยเราก็ปิดตาตัวเองไม่ถูกจริงๆว่าเราจะปิดตอนไหนนะฮะ แต่หนังเรื่องนี้นะคะ ข้อเสียของมันก็มีค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ยเจว่าหนังยังขาดการเล่าเรื่องความสัมพันธ์ของตัวละครแต่ละตัวที่เกี่ยวโยงกันนะคะ อย่างความสัมพันธ์นางเอกกับน้องสาวที่ค่อนข้างจะซับซ้อน ต้องตั้งใจดูนิดนึงนะคะ เพราะหนังเนี่ยค่อนข้างเล่าเร็วแล้วก็กระชับค่ะ หรือการที่ไม่มีซีนให้กับตัวละครสมทบอย่างฝ่ายตำรวจ ที่ออกมาแบบพลุบๆโผล่ๆจะสืบก็ไม่สืบ จะบูก็บูไม่สุดนะคะ บทบางช่วงของหนังเนี่ยยังขาดการเชื่อมต่อไปบ้าง แต่สิ่งเหล่านี้นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับเจค่ะ Malignant นะคะ จะให้คะแนนเท่าไหร่นั่นหรอ หูชอบอะจะให้8เต็ม10เลยนะคะ แนะนำค่ะว่าควรไปดูค่ะ ใครไม่ดูถือว่าพลาดมาก Malignant นะคะ มีสไตล์ความเป็นหนังสยองขวัญในยุค 80 ที่โคตรดีอะ อย่างที่บอกค่ะ การดูหนังที่สนุกเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยไม่รู้อะไรเลยว่าเราเนี่ยจะเจออะไรในหนัง มันคาดเดาไม่ถูก นั่นแหละค่ะ มันคือสิ่งที่หนังเรื่องนี้ตอบโจทย์เจได้แบบเต็มๆ ง่ายๆเลยนะ การดูหนังเรื่องนี้เนี่ย มันเหมือนเป็นการรับประทานอาหารทุกเมนูของ James Wan ที่มีทั้งหมดในร้านเลยอะค่ะ สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ รู้สึกชอบหรือไม่ชอบยังไงนะคะ ไปดูมาแล้วสนุกหรือไม่สนุกมาเล่ากันนะคะ หรือว่ามาคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาก็ฝากขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่เคยมาดูช่องเราเลย ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวว่างๆเนี่ยเจ๊จะมารีวิวกันอีกนะคะ ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า